สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เป็นไงคะ เออหลังจากที่คุณครู นำเสนอตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัด ในการคูณสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก ที่สำคัญนะคะ นักเรียนคนเก่งของคุณครู อย่าลืมท่องสูตรคูณท่องให้คล่องและก็แม่นยำนะจ๊ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ นักเรียนพอจะเป็นแนวทางได้ไหมคะ ลูกศิษย์คุณครูที่น่ารักคุณครู เป็นยังไง วันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างและแนวทาง เพื่อจะเป็นทักษะ เขียนบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ คิดบ่อยๆ เก่งแน่นอนจ้า ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัด หรือ ทำยังไม่ได้ หรือท่องสูตรคูณยังไม่แม่นยำมาดูตัวอย่างก่อนนะจ๊ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ตามไปเลยจ้า นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นักเรียนคนเก่ง มาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลัก วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลัก ติดตามในสนุกคิดคณิตศาสตร์
โอ้สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้จะมีทั้งเกมแล้วก็อาจจะให้ใช้ เครื่องมือบางอย่างที่เราเคยใช้แล้วใช่ไหมคะชอบไหมชอบไหมชอบเพราะว่าไม่ต้องคิดใช่ไหม <laughs> กดอย่างเดียวเลยนะคะอันที่หนึ่งเราจะต้องมาลองเกมดูก่อนนะคะนักเรียนอ่าเราก็จะขอทบทวนนะคะความรู้เดิมที่อยู่ในเกมนะคะ เราก็มีกติกาดังนี้นะคะ เราจะเล่นคู่กันคราวนี้ไม่แข่งขันกันแล้วคราวนี้เมื่อจับคู่กันเรียบร้อยเราจะต้องหาคำตอบเนี่ยเพื่อใส่ลงไปในนี้นะคะนะอ่ะเดี๋ยวครูจะติดของครูให้นักเรียนดูก่อน
ผู้หญิงเราแค่สวยไม่พอ ต้องอร่อยด้วย ที่เด็ดของแม่ ซอสหอยนางรมแม็กกี้ ผัดผักไฟแลบอร่อย เข้มข้นกลมกล่อมแค่มีแม็กกี้ ฝีมือแม่ชมก็อร่อย จนใครๆก็ต้องชม
ของครูก็จะบิ๊กบัมเบอร์ตรงไม่ตรงช่วยครูบอก ให้เรียนดูนะคะด้านหนึ่งจะเป็นโจทย์นะคะเช่นหกคูณยี่สิบ นักเรียนก็ต้องหาคำตอบนะพอนักเรียนหาคำตอบได้ปุ๊บอุ้ยด้านนี้เป็นคำตอบนะเป็นคำตอบแล้วทำยังไงล่ะจะรู้ว่านี้เป็นคำตอบอะไร ครูกำกับด้วยตัวเลขเอ่อข้อข้อไว้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามพอเราหาคำตอบที่ข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ใช้ทำไมคะตัวเลขที่ครูให้ไว้นะคะไปวาง ไม่บอกนะว่าวางตรงไหนวางตรงกับ คำตอบของข้อนั้น ใครเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันเพราะครูมีเวลาให้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ถ้าหมดเวลาจบเลย มีสิบข้อเพราะฉะนั้นต้องแบ่งกันคนนี้ทำข้อนั้นคนนั้นทำข้อนี้พอครูแจกให้ปุ๊บ แอบคำนวณในใจได้ นะคะ เตรียมตัว เตรียมตัวอย่านะอย่าเพิ่งวางนะต้องพร้อมกันนะเริ่ม อ่ะมาดูกันค่ะช่วยกันเฉลยเอาข้อหนึ่งก่อนเลย เท่าไหร่หกคูณร้อยยี่สิบติดตรงไหนติดตรงนี้ได้ป่ะ ไม่ใช่นะอาจารย์อ่านเลขนี่จำนวนไม่ออกข้อสอง ห้าสิบเหรอถูกป่ะ ถูกไอ้ใครถูกสองข้อแล้วไอ้ ข้อสามหกสิบทำไมคิดเร็วอ่ะ ข้อสี่ ร้อยสี่สิบ ข้อห้า ร้อยห้าสิบข้อหก ฝีมือเลยใช่ไหมเนี่ยข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อเก้า สี่ข้อสิบ ใครถูกหมด โอ้โหตบมือให้ตัวเอง เก็บของคืน นักเรียนคะจากโจทย์บนกระดานสามข้อเราลองดูนะคะว่า คำตอบที่ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็จะไป หาค่าที่ใกล้เคียงอันนี้ประมาณไหนดีคะ เอ่ออันนี้นะคะได้เท่าไหร่คะสามร้อยเท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะสามร้อยอ่ะคูณยังไงคะสามเป็นไงคะ คูณอะไรคะหกสามหก สามหก สามหกสิบแปดอ้าวแล้วศูนย์มากี่จำนวนคะหนึ่งสองสามถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกอ่ะข้อที่สองค่ะ สามก็หกอีกเท่าไหร่คะ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมคะเหมือนกันแล้วนี่อีกเหมือนกัน สามหก แล้วศูนย์กี่ตัวคะ กี่ตัวคะหนึ่งสองสาม อ่ะอย่าลืม นะคะตกลงเราประมาณว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะเท่าไหร่คะใกล้เคียงเท่าไหร่คะหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปด ทีนี้ครูจะลองให้นักเรียนดูว่านะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยเป็น เท่าไหร่นะคะและได้เท่าเท่ากันจริงไหมเราจะใช้เครื่องคิดเลข นักเรียนเอ่อใช้เครื่องคิดเลขคำนวณโจทย์ทั้งสามนี้ได้ใช่ไหมคะคิดเลขได้ใช่ไหมคะได้นะคะอ่ะนะ แล้วเองก็ต้องตั้งไว้ที่ศูนย์เอ๊ะให้อันเดียวไม่ดีแล้วเดี๋ยวทะเลาะกัน เอออ่ะแล้วลองเลยลองเลยกดเลย เท่าไหร่คะ อ่ะข้อที่หนึ่งก่อนขอข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะคะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยมีคนอื่นไม่ได้มีไหมคะ ข้อสองได้ไหมข้อที่หนึ่งได้ไหมก่อน ข้อที่สอง ได้ไหมคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยมีใครไม่ได้มีไหมคะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม ไม่เป็นไรค่อยๆกดค่อยๆกด ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น หกพันห้า ตกลงที่ ค่าที่ได้ใกล้เคียงไหมคะเราประมาณไว้ว่าหนึ่งหมื่นแปดพันใกล้เคียงไม่เกินนะคะนะคะไม่ไม่เกินนะคะอ่ะ แสดงว่า โจทย์สามข้อนี้ ผลคำตอบที่ได้เท่ากัน ใช่ไหมคะ อ่าไม่ว่าเราจะคูณแบบไหนสามข้อนี้เท่ากันนะคะอ่ะทีนี้เรามาลองจริงๆแล้ว อ่า ข้อนี้นะตีตีเส้นไปนิดนึงนะเอาครูลองเอาข้อที่สองมาก่อน อ่ะ คูณอะไรคุณคะ คูคูณอะไร ครูใส่นี้ได้ไหมคะคูณก่อนใส่วงเล็บได้ไหมคะได้ไหมคะ เออได้นะคะอ่ะแล้วได้เท่าไหร่คะ หกคูณด้วยอะไรคะหาผลคูณในวงเล็บก่อน ได้เท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบคูณสิบเติมอะไรเท่านั้นเอง โอ้ เติมศูนย์เท่านั้นเอง ถูกไม่ถูกถูกแล้วแล้วก็คูณด้วย หก นะคะอ่ะ ถ้าคูณแนวนอนน้องเองคูณเป็นไหม ไม่ค่อยเป็นเอาเรามาทำแนวตั้งนะนะ คูณหกแล้วเท่าไหร่คะคูณไงคะหกคูณศูนย์ หกคูณห้า สามสิบใส่ศูนย์ทด ทดที่ไหนทดนี่ทดนี่ทดที่อะไรเจ็ดนะทดเท่าไหร่นะ สามใส่วงเล็บไว้หกเจ็ด ทดอีกสาม ใส่ห้าทด สี่แล้วหกสอง เป็นสิบหกบิงโก ถูกไหมถูกไหม โอ้โหคล่องมากตกลงข้อที่สองนี้ก็ได้คำตอบ ตรงนี้ ตรง กับเครื่องคิดเลขเป๊ะเลยใช่ไหมอ่ะ คำตอบได้ประมาณเท่าไหร่ดีคะนักเรียน คำตอบประมาณ สี่สิบประมาณเป็นเท่าไหร่ดีคะนักเรียน ไอ้สี่สิบสองเป็นสี่สิบคูณด้วยอะไรคะสองร้อยแปดสิบห้าเป็น สามเลย ประมาณเท่าไหร่คะ สามสี่ สามสี่สิบสองศูนย์กี่ตัว สามตัว นะตกลงจดไว้นะข้อนี้นะ ประมาณหนึ่งหมื่นสองพัน
ใส่ใจตัวเอง เมื่อมีอาการขาดวิตามินซี เม็กฟูเรด็อกซอนซิงค์มีวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม พร้อมแร่ธาตุซิงค์มีความจำเป็นต่อกลไกป้องกัน
พอเจอโจทย์ข้อนี้ครูก็จะให้ดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะนะเอาตั้งว่าตัวนี้เป็นข้อที่หนึ่งแล้วตัวนี้เป็นข้อที่สอง ถ้าเป็นอย่างนี้บ้างล่ะคะนักเรียน กระจาย สี่สิบเป็นเอ่อสิบสองเป็นสี่สิบบวกสองคูณด้วย เท่าไหร่คะสองร้อยแปดสิบห้า จะเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคิดว่าคำตอบได้เท่ากันไหมคะ น่าจะเท่ากันใช่ไหมคะหรือถ้าแบบนี้ล่ะคะเคยเจอไหมคะบวกอะไรคะ สองคูณอะไรคะ สองร้อยแปดสิบห้า อ่ะลองดูนะคะเอาข้อที่สองก่อน อ่า ตอนนี้นะคะก็เป็นสี่สิบบวกสองนะคะ คูณ
สองร้อยแปดสิบห้า
นะคะคูณยังไงล่ะ เราสามารถทำได้ไงคะเอาสี่สิบ
คูณ
บวกสองเป็นสี่สิบสองนะคะแล้วก็คูณ สองร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะเราก็เคยเจอโจทย์อย่างนี้ใช่ไหมคะว่าได้คำตอบเท่าไหร่ได้ไหมทำผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะอ่ะเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาอยากรู้ว่าคำตอบเท่าไหร่ อ่าสี่สองคูณสองร้อยแปดสิบห้าได้คำตอบเท่าไหร่กดเลยค่ะ ค่อยๆกดไม่เป็นไรก็คิดเลขอ่ะ หนึ่งหมื่นเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ะได้แล้วถูกไหมคะอ่ะต่อไปถ้าครูทำอีกอันหนึ่ง นะ นะคะครูเอา ข้อหนึ่งข้อหนึ่งอันนี้ก็คือข้อหนึ่ง สี่สองคูณสองร้อยแปดสิบห้า นะคะแล้วก็ ยังอยากได้กระจายเหมือนเดิม นะแล้วก็คูณสอง อืมแล้วก็ได้สี่สิบคูณนะคะสองร้อยแปดสิบห้า นะคะแล้วก็บวกด้วยอะไรคะสองคูณด้วยสองร้อยแปดสิบห้าได้ไหมอันนี้จะเข้าแบบที่เท่าไหร่บรรทัดนี้ เอ่ออันนี้เหมือนข้อโจทย์ข้อที่สอง อันนี้จะเหมือนโจทย์ข้อที่สามที่เราพิสูจน์แล้วว่าคำตอบเป็นไงคะ เท่ากันนะคะได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม อ่ะเพราะงั้นสี่สิบคูณสองร้อยแปดสิบห้ากดเครื่องคิดเลข ได้ไหมคะ เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นพันสี่ร้อย แล้วบวกด้วย สองคูณสองร้อยแปดสิบห้า
รู้ไหมคะว่าซินไบโอติกช่วยเสริมสร้างเซลล์ภูมิต้านทานนับล้าน ภายในลำไส้ให้แข็งแรง ซึ่ง
แล้วจึงนำสองจำนวนบวกกันได้เท่าไหร่คะ ลืมลืมลืม ได้เท่าไหร่คะ ได้ไหมได้ไหมได้เท่าไหร่คะเคร่งเครียดเชียว เอาตอบเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบได้เท่าไหมคะ เท่าไหมคะเท่าไหมคะนี่ก็เป็นวิธีการหาคำตอบอีกหนึ่งวิธีอ่ะมาคูณลองคูณแนวตั้งดูนะคะ ตั้งว่าไงคะ สองร้อยแปดสิบห้าครูมักจะตั้งเลขให้ห่างเวลาเวลาคูณนะคะคูณด้วยสี่สิบสองแล้วทำไงคะ ขีดเส้น ใช้มือขีดได้ไหมคะ ไม่ได้ส่งครูครูโกรธเอานักเรียนทำงานไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่ะมาดูค่ะคูณไงคะ ได้คูณนี้ก่อนถูกไหมคะเออใช่ไหมคะบรรทัดนี้ได้จากได้จาก ได้จากอะไรคะสองคูณด้วย ถูกไหมคะ ถูกไหมคะเหมือนเมื่อกี้สี่สิบบวกสองอ่ะ สี่ห้าตัวสี่นี้ไม่ดูสองคูณห้า สี่ ทด ทดหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวคูณสี่แล้วก็ทดอีก เอาไงทดซ้อนทด ทดในใจเป็นไหม ถ้าใครทดในใจไม่เป็นทดนิ้ว ทดนิ้วได้ไหม อ่ะลองนะสอง สองคูณห้า สิบใส่ใส่ศูนย์หลักหน่วยใช่ไหมคะทดหนึ่งที่หลักสิบใช่ไหมอ่ะ สองคูณแปด สิบหก เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดอีก นิ้วนิ้วนิ้วแต่ไปทดที่หลักร้อยสองคูณสอง สี่ทดอีกหนึ่งเป็น เออใครจำได้เมื่อกี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ อีเนาะอ่ะทีนี้สี่อันนี้ได้จากอะไรคะ สี่สิบระลึกไว้สี่สิบสองร้อยแปดสิบห้าอ่ะ
สี่สิบ สองร้อยแปดสิบห้า
หลักเลขต้องตรงนะ สี่นะคะสี่คูณห้า สี่ห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบใส่ศูนย์ที่หลัก
สิบ
สิบ สี่ห้ายี่สิบ สองสี่แปด สามสองสามสามสามสี่ใส่สี่ที่ทดทด ทดสามสี่สอง แปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด แล้วหลักนี้ทำไง ใส่ศูนย์ นะจำได้ป่ะแล้วทำไงทำไงคะ บวกเลยนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกศูนย์เจ็ดห้าบวกสี่เก้า หนึ่งบวกกับใครไม่มีอ่า ลงมาเลยต้องทำไมคะ โอ้ยขีดเส้นก่อนสี่ ตกลงบรรทัดนี้ได้จากการนำห้าร้อยเจ็ดสิบบวกกับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยถูกไหมคะแล้วเราก็อย่าลืมตอมสอง เออ นะคะเก่งมากเลยนี่เลขยากนะเนี่ย คิดได้ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์อีกข้อหนึ่ง อ่ะประมาณเลยค่ะเท่าไหร่ดีคะประมาณตัวนี้เอาออกนะ เท่าไหร่คะ แปดสิบคูณสี่ร้อยเอาสี่คูณแปด แปดสี่แปดสี่แปด สี่แปดสามสองเออ ใช่ไหมคะแล้วศูนย์กี่ตัว สามตัวนะคะอ่าตกลงประมาณไม่ที่สามหมื่นสองพัน นะคะ อ่ะ เราใช้คูณแนวตั้งนะคะ อ่า เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเจ็ดคูณด้วยเลยคะ แปดสิบหกหลักเลขต้องตรงเห็นไหมคะ เริ่มเลย หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะแต่ไม่มองนะอ่าหกหกเจ็ด เอ่อใส่สองทด สี่นิ้วหกคูณศูนย์ ได้ศูนย์ได้ศูนย์ใส่ศูนย์ไม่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 ใส่ สี่ใส่สี่เพราะศูนย์บวกสี่ สี่ มีทดไหม ไม่มีนะหกคูณสี่หกสี่ ยี่สิบยี่สิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ นะคะใส่สี่ทดไหม ใส่สี่ทดสองไง ไม่ต้องทดเพราะ ไม่มีแล้ว ต่อไปค่ะ หลักสิบค่ะแปดแปดคูณเจ็ด แปดเจ็ดห้าสิบ ใส่ไหนนะใส่นี่ใส่ใส่ที่หลักหน่วยใส่ที่หลักสิบแปดเจ็ดห้าหกใส่หกทด แปดคูณศูนย์ ได้แปดคูณศูนย์ศูนย์บวกกับห้าเป็นห้า แปดเจ็ดสี่ สามสองห้าบวกแล้วแปดสี่สามสองใส่สองทดสาม ทดกับใครอ่ะไม่มีใส่ข้างหน้าเลยเออ โอเค เออตรงนี้ใส่ศูนย์เลย กี่เส้นนะคะ อ่าแล้วบวกกันนะคะ สองบวกศูนย์ได้ สี่บวกหก ลดหนึ่ง สี่บวกห้า ลดหนึ่งเป็นสี่ลดหนึ่งลดหนึ่งไหม ลดหนึ่งสองบวกสอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าสามไม่รู้จะบวกกับใคร ทำไมคะใส่สามเลยแล้วก็ขีดเส้นนะคะ แล้วก็อะไรคะ อ่ะนักเรียนคะเราได้คำตอบแล้วเราก็มาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะเราบอกว่าคำตอบที่ได้ใกล้เคียงประมาณเอ่อสามหมื่นสองพันเราได้สามหมื่นห้าพันสอง ใกล้เคียงไหมคะใกล้เคียงถ้าเราตอบหกหมื่นเนี่ยไม่ใช่ นะคะแต่ว่าข้อนี้นะคะเราทำสำเร็จแล้วมีการบ้านแต่วันนี้มีสองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งอาจจะยากนิดนึงอ่าชุดที่สองนะคะ อ้าวหัวหน้าสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน จากที่นักเรียนดูตัวอย่างเห็นไหมคะ นักเรียนได้ดูตัวอย่างหลายอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนคะนักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณให้แม่นนะคะ วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนไปฝึกไปฝึกทำบ่อยๆ พอฝึกบ่อยๆ นักเรียนจะเกิดความเคยชินแล้วทักษะแล้วลูกคุณครูก็จะเก่งมาก คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า คิดถึงนักเรียนทุกคนเลยนะคะ